น้ำท่วมที่จังหวัดตราดนะคะ ผ่านมา สิบเจ็ด ชั่วโมง ช่วงเช้าที่ผ่านมาสถานการณ์ดีขึ้น ระดับน้ำเนี่ยลดลงเล็กน้อย แต่ว่าฝนยังคงตกต่อเนื่องขณะเดียวกันโครงการชลประทานยังคงต้องเปิดประตูระบายน้ำอ่างเก็บน้ำสระสีเสียด ปล่อยน้ำในอ่างอย่างต่อเนื่องเนื่องจากระดับน้ำยังคงสูงอยู่ค่ะ ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมในเมืองตราดนะคะ ที่ชุมชนรักคลองบางพระ ชุมชนวัดโบสถ์ชุมชนกิจสวัสดิ์ถนนเทศบาล สาม และ ห้า ถนนพัฒนาการปลายคลอง ถนนกิติพัฒนา สถานการณ์เนี่ยยังคงทรงตัว บางพื้นที่น้ำลดลงแต่ไม่มาก แต่หลังจากโครงการชลประทานตราด ปล่อยน้ำจากอ่างเก็บน้ำสระสีเสียดตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ เนื่องจากน้ำในอ่างใกล้ล้นจากภาวะฝนตกในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาในอำเภอเขาสมิงเมื่อวานนี้นำเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอส เข้ากันช่วยขนหมูกว่า แปดพัน ตัวของชาวบ้านนะคะ หลังเกิดเหตุฝนตกน้ำท่วมหนักในพื้นที่จังหวัดตราด ล่าสุดตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาประชาชนต่างเดินทางกลับเข้าบ้าน ด้วยการเดินลุยน้ำเข้าไปนำสิ่งของอาหารเครื่องดื่มไปให้กับญาติพี่น้องที่ติดอยู่ในบ้าน
อืม
เนื่องจากไม่สามารถออกจากพื้นที่ได้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาขณะเดียวกันยังมีประชาชนบางคนขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ขับรถยนต์ฝ่าแนวกั้นเข้าไปยังพื้นที่น้ำท่วม ส่งผลทำให้เกิดคลื่นซัดเข้าตัวบ้านที่อยู่ในพื้นที่อีกด้วยขณะเดียวกันโครงการชลประทานตราดยังคงเปิดประตูระบายน้ำอ่างเก็บน้ำสระสีเสียด ปล่อยน้ำในอ่างอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดระดับน้ำในอ่างให้มากที่สุด หลังจากฝนตกสะสมมานานกว่า สาม วันแล้ว และในช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาก็จะเกิดน้ำทะเลเนี่ยกลับมาหนุนสูงขึ้นอีกคือสองเรื่องเลยตั้งแต่ฝนตกไปจนถึงน้ำทะเลหนุน
อืม ครับ
จะหนุนไปจนถึงประมาณ ห้าทุ่มสามสิบแปด ของวันนี้อีกด้วยนะคะ
ส่วนที่จังหวัดพิจิตรนะครับได้รับผลกระทบจากมรสุมพาดผ่านพื้นที่ภาคเหนือมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันนะครับทำให้มีมวลน้ำสะสมบนเทือกเขาเพชรบูรณ์เกิดเป็นมวลน้ำป่าไหลทะลักมาตามลำคลองธรรมชาตินะครับมวลน้ำเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็เอ่อล้นไหลทะลักท่วมบ้านเรือนประชาชนกว่าร้อยหลังคาเรือนนะครับทางด้านของนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสากเหล็กอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรคุณทองสุขวัฒน์หลากสุขสมนะครับท่านก็บอกว่าก่อนหน้านี้ทางเทศบาลตำบลสากเหล็กเองได้มีการประกาศประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วทำให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยเนี่ยตื่นตัวมีการขนย้ายสิ่งของสัตว์เลี้ยงต่างๆไว้ที่ปลอดภัยทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นความเสียหายไม่มากนักนะครับ
ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มนะฮะเริ่มเริ่มฮะถ้าฝนซ้ำลงมาก็คิดว่าคงอ่าก็จะต้องท่วมมากกว่าเดิมนะครับแต่ถ้าฝนชะลอฝนหยุดก็อาจจะเข้ามาช่วยหน่อยนะครับแต่ยังไงก็คิดว่าคงต้องท่วมนะครับเพราะน้ำอยู่อ่าทั้งแถบทั้งแถบอำเภอเนินมะปรางนะครับแล้วก็ลงมาที่ท่าเยี่ยมนะครับแล้วก็มันจะมาถึงเทศบาลสากเหล็กเนี่ยถ้ามาถึงตรงนี้น้ำก็จะท่วมนะครับ
ปัญหาใหญ่คือช่วงนี้ฝนตกหนักในหลายพื้นที่แล้วก็ตกต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะคะขณะเดียวกันมวลน้ำป่าที่ไหลทะลักลงมายังพัดเอาเศษวัสดุเช่นท่อนไม้กิ่งไม้รวมถึงผักตบชวาจำนวนมากมาปิดประตูระบายน้ำซึ่งทางเทศบาลตำบลสากเหล็กต้องเร่งนำรถแบ็คโฮมาทำการตักผักตบชวาและสิ่งกีดขวางเส้นทางน้ำออกจากทางเดินของน้ำเพื่อเปิดทางน้ำแล้วก็เร่งระบายมวลน้ำไปสู่พื้นที่ลุ่มต่ำโดยเร็วที่สุดอย่างไรก็ตามหากไม่มีฝนตกลงมาซ้ำคาดการเอาไว้นะคะบอกว่าอีกประมาณ
ครับ
สองถึงสาม วันสถานการณ์ก็น่าจะเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
ครับ